สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสบอนบ่พอกันอยู่แล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง ตอนนี้กำลังแต่งของ แต่งผ้าขาว
พี่น้องเอ้ย
เอา
มากับมาพี่น้องนอนลืมตื่นเมื่อ
ตื่นสวย
สวย
เออ เออ
ก่อนมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย
แต่งผ้าขาวอัน
เจ๊เด็กยัง
จำพันได้นี่เนาะ
ต้มจืด
อ่ะแม่ครัวมาพร้อมใจก็มีแต่สีเหลืองเท่าบัดนี้
โอ้ยมื้อนี้มื้อใส่บาตรค่ะ
เล่นกรรมมาจากตัวตัวใดเนาะ
ได้ตกนะว่าทันได้
ย่างวานย่างลูกซีนจ้ะ ย่างกุ้ง กุ้งกับลูกซีนใส่จานอันเดียวกันมาเลยเด้อถ้วยก็ได้
ทางนี้ก็ลวกกุ้งมาด อันแค่มันสั้นเนาะปอกแล้วก็แหกลังมันน่ะจะงาม
โอ้ยนางหลายคนหลายเว่าคนหนึ่งก็ว่าให้ลวก
เฮ้ยหมอขาวมาไปไปสวยเฮ้ย
แล้วเราว่าเอาทางที่ดีช้ามันบ่หลายคน ก็เลยเอาแบบนี้ซะเดี๋ยวบ่ทันแล้ว เออ แล้วนางพูดก็ว่าแหกลังมันบ่ได้แหกสิ
เอ๊ะนะ
มึงหามึงเอาจับได้ได้นี่นะตาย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  แล้วจะเห็นแนวนั้น
กุ้งก็ลวกสุกเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเลย เอาไปใส่ผ้าขาวให้น้อง
ถ้วยช้อนกับลูกซีนเด้อใส่ถ้วย
ลูกชิ้นยังบ่ทันลวก ในผ้าขาวเขาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมีหมกปลาแกงหน่อไม้ แล้วก็หนังปลาเป็นโต มีต้มจืดแล้วก็มี ขนมนมเนยเนาะ
เสร็จเสร็จเองพ่อ
นี่มากล้วยมักสม
อืมว่าไปเลยดิ
อะไรคะฟิว
ที่ขายบ่ได้ก็คือบ้างพี่น้อง บ้างใส่เงิน
ลูกเข้ามาเนี่ย
จะอาหารเอ้ยหลังได้ถ้วย
คือมาเลี้ยงง่ายเด้
ได้ถ้วยแล้ว
แกงหน่อไม้
เออ
ตอนนี้มันก็ช่วยแน่เลยเนาะบ่อยากทานลูกชิ้นก็เลยต้มเอาพี่น้องเลย ลูกชิ้นก็ต้มกุ้งก็ต้ม <laughs> ต้มใส่ผ้าขาวให้น้องไข่ดาว ต้มใส่ผ้าขาวให้ยาคูกินนี่แหละเพราะว่าน้องก็สิได้กินน้ำเพราะว่า น้องอยากกินกุ้งกับลูกชิ้นจนเสียชีวิตก็บ่ได้กินเนาะ ย้อนพ่อแม่บ่มีเงินซื้อให้กิน ก็เฮ็ดเพิ่นในครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุดเนาะก็ได้ส่ำนี้แหละ
หมูไหน หมู
อืมไม่ชอบ เพิ่นบ่มัก <coughs> มากินแกงหน่อไม้
ได้บ่แล้วว่า
ตอนนี้กำลังจัดกุ้งใส่ถ้วย
เจ้าคือบ่ตากขอล่างมาเจ้าเจ้าคือบ่ตากใส่
แล้วนะอันนั้นมกปลาเด้นะฮะแต่มาใส่ใส่กันนะ
นะมกปลา
จับมาใส่
ยังไม่ถวยตัวนี้
มาใส่บ่ได้ไปใช้เออมาออกจากนี่แล้วเขาแบ่งส่วนน้อยแล้วมัน
ใส่ ใส่ถ้วยละสามตีตัวละบัดสี่
มันได้เยอะนี่ใส่ใส่ผ้านั่น
นั่นนั่น
ใส่ผ้าเว้น
ต้องใส่อันผ้าเขาต้องใส่น้ำแล้วเขาก็ใส่กระยา
เดียว
ยายก็เก็บพร้อมที่เสือขาวสะอาดเลยเมื่อนี้ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้ยหายโจมใหญ่ออกมาเบิดบ้านเบิดเมือง
มานะเตือนมาใส่มาเอาที่เขาผู้นี้นะ
ใส่บาทบ่บัดนี้
เนาะก็เป็นมือ เออสุดท้าย เออของงาน บุญเนาะ เออถือว่า บรรดาญาติพี่น้องเออถูกครอบส่วน เนาะ เอาถือว่า เนาะทางเจ้าภาพเฮา ก็ ใส่เนาะเออบาท เออถือว่าญาติพี่น้องถูกฟังส่วนเออมาแล้วก็ใส่เด้อพี่น้องเฮาเนาะจากนั้นก็ถือว่าเข้าสู่พิธีทางศาสนาไว้พารับศีลเนาะ เออปัจจุบันนี้ทางน้องเมอดาราพบไข่เนาะกำลังไล่สด เออ
เพราะว่าพ่อพ่อน้องก็ส่วนแรกกับทำงานอยู่ไทยบ่มีรายได้ใส่บาตร แล้วก็แต่ก่อนเพิ่นถือศาสนา คือบ้านเฮาก็ดิสู้เนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ใส่บาตร
ไข่ดาว
ส่วนยานะเพิ่นก็
เป็นลานเนาะเป็น
สิ้นนั่นแหละเพิ่นเคยใส่อยู่
เออของพวกกันน้อยเออที่ได้ลงรับไปแล้วเนาะ จึงท่านถือว่าก็ได้พร้อมเพรียงกันเนาะจัดงาน เออนอบุญจะเข้าขึ้นนอเพื่อที่ถึงดวงวิญญาณนอเมื่อนี้ถือว่าขึ้น เออสิบสี่ค่ำเดือนเก้าพฤศจิกายนนอเออถือว่าเป็นมือสุดท้ายของงาน นอกจาก ถือว่าจะได้มีการถวายทานแด่พระสงฆ์สามเณรนอในตอนเช้าของมื้อนี้เออถือแต่วุฒิประจำตัวได้ เออถือว่าปัจจัยใส่บาทเดียวเด้อพี่น้องเฮาเออบ่ให้คนเงินปัจจัยใส่กับข้าวกับหยังนอกมันสิติดโควิดเพิ่นว่าเออธูปเทียนใส่ผู้ใดนอกทางเหนือเออยายมาเรื่อยๆเออแต่ว่าบาทสุดท้ายให้มันติดไหนบ่แม่นสิเอาจ่ายมากันเบิด เออเอาสิริวัฒน์เองก็ไปใส่เด้อตัวเจ้าภาพเฮากับ
แขกผู้คนกำลังใส่บาตรเนาะใส่บาตรให้น้อง
เออทางเจ้าภาพ
ในครั้งสุดท้าย
เนาะเป็นหยังก็มาให้เนาะบรรดาญาติพี่น้องเฮาบางเทื่อ
ทำบุญให้น้องก็
เออเฮ็ดอยู่
ในเฮือนนี่ก็คือสิเป็นเทื่อสุดท้ายเหลือแต่
เออทางลูกหลานเฮาใส่
ไปใส่บาตรใส่หยังตามบัดตามบ้านเนาะ
แล้วแล้วในครอบครัวก็ถือว่า
พ่อใหญ่พาม
เออกาเกียบเนาะ
ขาดบ่ได้ศิริวัฒน์ใหญ่เฮา
เออทยอยกันไปเนาะเออเอา โอ้
ป้า
เอองานแม่แล้ว
เมื่อนี้มาสี่คน
มื้อนี้แต่งตัวสวยเลยเนาะพอเพิ่นจะได้เข้ากล้องออกผู้ใดเนาะทางอากาศ เออโอ้ โหดเนาะ
พ่อใหญ่บ้านเฮาทั้งเป็นสร้างทั้งเป็นผู้
เออเอาก็บ่เป็นอย่างพี่น้องเฮาเนาะเออเพิ่นว่าเฮานี่งามหยังงามยำ
ประกาศเนาะ พ่อใหญ่ปัน
เป็นบุญเป็นศีลนี่แหละเพิ่นว่าเนาะเออแล้วคนเขาเจ้า
อุ้ย น้องเดือนก็มา
ตอบนะเพิ่นว่าผู้เฒ่านี่เฮ็ดกันยามใดวะว่าทีนี้เนาะที่เคยเออปฏิบัติกันมาก็ถือว่าในทุกๆประเทศพี่น้องเฮาก็ถือว่าได้ทำบุญตักบาตรเนาะ
ฮะ
เอ่ออุทิศบุญกุศล เอ่อนี่ทางเจทอนเนาะเออทาง แม่ทอนเฮาวัดจักเนาะนี่แมนทีมงานยูทูบเบอร์เนาะเออทางนำงเฮาถือว่าเพิ่นก็ได้ผู้หนึงเนาะที่ได้มาเอ่ออุปถัมภ์ค้ำสู้หรือว่าได้มีการช่วยเหลือเนาะจากบรรดาญาติพี่น้องเนาะเออทางกรุงเทพหรือว่าต่างประเทศก็ดีเนาะที่ว่าได้เออมาช่วยเหลือในการในงานเนาะพี่น้องเฮาที่ว่าได้เออเออฝากเงินก็ว่าแม่นเนาะว่าความจริงเนาะเออได้ฝากเงินเออมาช่วยเหลือเออในงานเออของ เออนางไข่ดาวเนี่ยเนาะเพื่อเฮ็ดบุญนี่แหละเนาะถือว่า
แม่เราเจกำลังใส่บาตร
เออบุญเฮาถึงว่าก็ได้ซ้ำนี่เนาะก็ถือว่าย้อนแห่งใจจากบรรดาเออพี่น้องเฮาเนาะ
แม่น้องเดือนเป็นตากล้องให้
ให้มันเมื่อก่อน
เอ๊ะ ของครับบาทในทุกอย่างนี่นะ
ตุ้ยตุ้ยมันไปอยู่ในซ้าย ฮะ
เอ๊ะ เจ๊เลย เออเก็บตัวกันเด้อ
ไปเอง ไปเองหายได้หานาทีเลยเนาะ
เบิ่งแน่ตัวมันเต็มตัวมันเต็มนะนะ
ได้ใส่ไปเรื่อยเฮียงไปเฮียงมันนั่นเฮียงตัวนี้
แต่กันกำลังใส่บาตร พ่อใหญ่บ้านเฮา
กดเคารพเหมือนเดิม
เอาผู้เดียว เอาเมื่อคืนนี่ไปส่งแล้วค่ะ ประมาณสามนาทีมาก
ภาพควร
ขี่รถจักรขี่รถใหญ่
ขี่รถจักรก็พอแล้วว่ะ
โก้
ขี่รถพี่โก้ไปจะไปส่งไปมีก็ไปส่งนะแม่
โก้เลยนะ
สอนน้ำแม่เลย
จับใส่แล้วลูก จับยายชุ่มอ่ะ บ้านเรา ปากอีกวันนึง จับปะ
ดึงแขนทิว
ไม่ได้สร้างบอดี้เลย เรื่องว่างดีเลย
นี่ ผู้ใหญ่พามกับผู้ใหญ่แหงมานั่งเฮียงกัน ผู้ให้คำปรึกษา <laughs> สองเฒ่า
อย่าไปเห็นแล้วมาเล่าเห็นอยู่ทันห้าคนจับบ่ฟังไหมฮะ เออ ปานเอียนได้นะจะไป อย่าไปแย่ใครห้างบุญแดงนะ อย่าไปแย่ห้างบุญแดงจนมันแตกกับเวทตาย ตัวมุนมุดแถวนี่
เพิ่นกำลังใส่บาตรพี่น้อง แล้วบ่าวควันก็กำลังสิมาใส่บาตร น้องเดือนก็มา ว้ายได้กินขนมสบายดีป่ะลุงดูลูก เค้ก สบายดีป่ะลุงก่อนมาแม่ถือให้ สบายดีป่ะลุง
จะไปที่ปลาลูกไปที่เจ้ากล่องนางเรื่องไหนเด้อ
เออ
โดยเอ้า
ใส่บาตรบ่ปลดหมวกเกิดพร้อมเด้อน้องขวัญเด้อเกิดพร้อมเออ เออนั่น
ตลอดเลยแสนสารลุยปุ้ย
แต่แท้เพิ่นเคยเข้าวัดอยู่ได้น่ะเนาะเพิ่นบวช
ต้อง
ลืมลืม
ปีหนึ่งผู้เพิ่นก็ยังลืม
เพิ่นได้หมวกใหม่
เพราะว่ามันเฮิงดีเลยเพิ่นว่า เออว่านนี่ก็เข้าห้าเทื่อเพิ่นว่าก็ยังลืม อันนี้เป็นทางน้องขวัญเนาะถือว่าทีมงานอยู่ซุปเปอร์นาวงเฮา
อะไรพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรไปดีค่ะมาเบิ่งคลิปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ทีมงานของน้องภูทรได้ก็ถือว่ารับประกอบเฮา
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
เนาะเออก็เป็นผู้หนึงเนาะที่ได้เอออุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าเนาะได้เอาเงินจากบรรดาญาติพี่น้อง
ไปเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้ากับสบายด
เอออยู่ทาง
ี
เออส่วน